สวัสดีครับ ยังอยู่กับชุดเดิมนะ วันนี้เราลองบลูทูธนะฮะ ตัวนี้นะฮะเจ้าตัวเล็กนะครับ ก็มือถือผมเกาะแล้ว ผมเริ่มเล่นเลย ก็ไม่พูดอะไรมากฮะ EQ Fat นะฮะ ไม่ได้แต่งอะไรกับชุดนี้ฮะ ระบบเสียงจาก BOTH Audio Technic ทั้งเซตเลยครับ มีไมค์มี คอร์สมี power amp มีตู้ลำโพงนะฮะ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา ยามที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า จะไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทางที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยอย่าปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน
เสียงชัดแจ๋วครับ เสียง กลางแหลมปลายแหลมไม่แผ่วฮะ
เธอไม่ได้ผิด ผิดก็ที่ฉัน ที่ไม่ได้ทำอะไรดีขึ้นเลย ปล่อยให้เธอฝันได้แต่ฝันได้แต่ฝันอยู่อย่างเคยให้ไม่ได้อย่างไร อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องทอดทอดใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันก็ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on สักคนต้องโทษโทษใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดหรือจะพูดก็ไม่กล้าก้มหน้าฝืนมันไว้ ฉันก็ต้องถอยปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อ
โอเคประมาณเนี้ย